ผมสวัสดีครับในคลิปนี้นะครับก็มาดูเรื่องมีดสั้น ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ อีกคลิปหนึ่ง เดี๋ยวรอบนี้จะเป็นการคุมแขนและการจัดการกับแขนคู่ต่อสู้นะครับ อีกอีกแบบหนึ่งนะ อีกแบบหนึ่ง อ่า มาก่อน คราวที่แล้วมันประมาณนี้เนาะครับนะ การยันไว้นะครับนะนี้จะเป็นอีกลักษณะหนึ่งนะ <coughs> นะครับ อันนี้คือพอเราเข้าอย่างเงี้ยนะครับ สมมติว่าผมผมจับไปปกตินะ คือ ผมล็อกเลย นะ ผมคุมอย่างนี้เลยสองข้างเลยสองต่อหนึ่งเลยนะครับนะ ซึ่งบางคนอาจจะมองว่ามันอันตรายแบบเวลามีด พยายามจะเอาปาดคอได้ก่อนนะ <coughs> ก็น่าจะยากนะครับนะ เพราะสองแขนนะ กับแขนเขาหนึ่งข้างนะครับนะค่อนข้างจะยากแล้วผมคุมตั้งแต่ข้างนี่เลยข้อมือกับคือคุมทั้งแขนนะช่วงแขนนะครับนะเหนือศอก นะแขนข้างนี้อยู่เหนือศอกข้างนี้อยู่ตรงนี้ล็อกไว้ นะ ลองลองพยายามจะปาดแขน นะดูเหมือนมันมันจะออกง่ายเลยแต่จริงมันมันยากนะครับนะถ้าเราล็อกไว้ได้จริงแล้วนะครับนะ ต่อให้เขาพยายามจะงอแขนไงก็ตามนะครับนะมันก็จะยาก แล้วแขนข้างโน้นบางคนก็อาจจะว่าเฮ้ย แขนเรามาล็อกอันนี้หมดแล้วแขนข้างโน้น เขาโล่งอยู่เขาจะโจมตีได้ไหม นะต่อให้ผมปล่อยมือนะสังเกตนะครับต่อให้ผมปล่อยมือนะ ผมมีผมเอาปล่อยมือนะแล้วก็กันแขนข้างนี้นะยังไงเขาก็ดึงออกยากอยู่ดี เพราะอะไรครับเพราะว่าแขนเขาติดตัวผมสังเกตนะครับนะ ผมใช้ตัวเนี่ยนะ มันยังอยู่ในมุมอย่างนี้เข้าใจไหมผมติดอย่างนี้ สมมติเขาจะจู่โจมด้วยมือข้างนั้น ผมเอามือข้างเข้าไปคุมเนี่ย มันติดแล้วแขนเขาเหยียบ ต้องพยายามเอาแขนลง นะพยายามจะดึงแขนงอแขนนะ มันก็ยากนะสังเกตนะครับนะคือให้ผมใช้ทั้งตัวละผมเชื่อมกับเขาละทั้งตัวละ นะโอเคนะครับอีกรอบนึง เหมือนเดิมครับนะปัด เพนออกจังหวะนี้มืออยู่ข้างล่างใช่ไหม ผมเข้าหาเลยนะ ยิ่งใกล้ยิ่งปลอดภัยพูดถึงนะใกล้ปลอดภัยนะครับนะ คุมไว้นะทีนี้ ตรงนี้แหละนะครับนะ <coughs> เวลาเขาจะออกแรงออกอะไรเนี่ยเขาจะยากละ ต่อให้เอามือข้างนั้นมาช่วยยังไงผมก็ สังเกตนะครับผมทำให้เขาเหยียบนะให้เหยียบ นะให้เหยียบ หลังจากนี้จะทำอะไรต่อนะครับเดี๋ยวว่ากันนะจริงมันมีวิธีทำเยอะนะเราจะทำยังไงนะมือมือข้างเนี้ย เราตีได้ นะ บนล่างนะหรือการดัดแขน นะครับนะดัดแขน หรือบางทีบางคนเขางอแขนใช่ไหม ผมตามไปเลยนะโอเคนะครับเดี๋ยวดูอีกรอบนึง <coughs> นะ อ่ะเข้าละอ่ะผมเข้าละนะ บางทีผมอาจใช้อันที่ผมชอบใช้บ่อยๆคือเวลาเล่นกันนะ ถ้าได้ท่านี้ส่วนมากผมจะชอบดัดนะ คือตอนนี้มันไม่เห็นข้างล่างนะจริงๆขาผมขัดเขาอยู่ขาขวาไอ้ขาซ้ายผมเนี่ยอยู่หลังขาขวาเขาซึ่งผมสามารถกดเข่า นะทำให้เขาอ่าลงได้นะ หรือบางทีผมก้าวแล้วดัด ดัดแขนเลยครับนะ แต่ตรงนี้แหละนะครับ ผมสามารถที่จะปล่อยแล้วอาจจะเฉือน นะ ซึ่งตัวนี้ผมปล่อยได้ถามว่าโอกาสที่เขาจะแทงหรือปาดผมทำได้ไหม แล้วลองพยายามได้ได้ป่ะมันยากนะครับหนึ่งเพราะแขนเขาเหยียดนะแล้วมันอยู่ในมุมที่อ่าผมอยู่ในมุมนี้ค่อนข้างจะปลอดภัย นะการจะแทงหรือปาดเนี่ยมันค่อนข้างจะทำได้ยากเพราะว่าผมอยู่ ช่วงเนี้ยใกล้ใกล้ไหล่เขาแต่ถ้าผมอยู่ตรงเนี้ย <laughs> อันนี้ลำบากหน่อยเขางอแขนได้นะแรงแรงมันจะเยอะนะเวลาเขาดึงแขนดึงอะไรเนี่ยนะแต่นี่ผมอยู่ข้างบนนี่เพราะต่อให้เขาดึงงอเนี่ยตาม นะซึ่งตัวเนี้ยผมสามารถที่จะ ปาดได้ละอาศัยความเร็วนะครับชิงความเร็วชิงความเร็วชิงความได้เปรียบชิงจังหวะ นะ นะครับนะ <coughs> โอเคครับอีกรอบหนึ่ง อ่านะครับมาละ นะ ผมคุมละนะ ผมคุมละผมอาจจะดัดแขนนะหรือพอล็อกนี้บางคนพยายามงองอมากงอผมเข้าหาเลยสังเกตนะครับนะผมเข้าหาเลย อ่านะครับเข้าหาเลยตามเข้าหาเลยนะเอาแขนนั้นจะมายังไง ตอนเนี้ย นะครับเราเรา control แขนเขาได้เปรียบกว่า นะครับมีดเราใกล้กว่านะ มีดผมมีดผมถึงนะแต่มีดเขากว่าจะถึงตัวผม มันติดนะแต่ผมถึงกว่า ถ้าเขาต้าน ผมก็ นะดัดอีกรอบนึงโอเคนะครับ เสีย อีกรอบนึงครับช้าๆนะเข้า อ่าโอเคครับประมาณนี้นะประมาณนี้ มือหนึ่งอยู่ข้างบน นะให้ข้อศอกเขาอยู่บริเวณลำตัวเรานะครับนะอีกมืออยู่ตรงข้อมือนะ ล็อกไว้ เห็นนะครับ อ่ะประมาณนี้ก่อนนะครับนะเดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ